มันเป็นรอยรับมีดของคนเมื่อก่อนเนี้ย อาจจะเป็นดาบเป็นอะไรก็ นั่นอย่างเงี้ยนะที่ตั้งทับ ก่อนที่จะถึงแหล่ง น้ำเค็มแล้ว
เอ๊ะ ครับ แต่เราก็เหมือนน้ำมันลึกเนาะที่เราลอยคอไปถึงตรงนู้นอ่ะ
นั่นหลุดแล้วไม่ใช่
ตัวล็อก
เก็บของป่าแล้ว
เขามาเคี่ยวเกลืออยู่ที่วังปืน
อืม
แล้วคราวนี้เขาก็มาเฝ้ายามให้
ตรงนี้นะ
ครับมาก็เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่จะมาลาดตระเวนก็คอยเฝ้ายามให้
ไอ้หลอกไอ้ ปอแล้ววะ
เอาปลาป่องมา
มีครับหลังข้างหลังผมเพียบ
ลืมนึกถึงปลากระป๋องเลยเนาะมาป่า
ถ้านานๆนะ บางก้อนนะครับ
ถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานนี่
จิ้มใช่ไหม
เค็มไหมครับ
เค็มสิต้องลองดิ ต้องลองเอง
พอมากินหลายรอบแล้ว
จิ้มไม่ชิม
ธรรมดาจะลูก
มีมะม่วงมามีไหม
ตรงนี้ก็เป็นแนวแร่เกลือยาวไปเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นน้ำเค็มโดยเฉพาะเลยเนี่ย ทางพวกคนเมื่อก่อนเนี่ยนะที่โบราณเนี่ยเขา จะทำที่ต้มริมคลองตรงเนี้ย
ไหว เลยนะ โอ้โห
ลาย
คนละลาย
ไหนของคนละลาย
คนละลาย
ขูดขีดลายทุบลายขูดขีดไปก็มันทับถมมันเป็นเทียบเลย
เลยนะเนี่ย ที่ว่า เป็นสมุนไพรที่ว่า
รอบ
ดินปลวกมันก็เหมือนดินกระเบื้องนี่เนาะมัน
ครับมันเหนียว
หอมดอกอันนี้เราอยากรู้ว่ามันดอกอะไร ดอกหอมตลอดดอกตามปู เรียกดอก
เป็นดอกไม้ป่ากลิ่นหอมมากไง
ทีนี้ฝนมันตกแล้วมันก็เมื่อ3-4 วันมันเพิ่งเริ่มเกิด
ลูกกับแม่
นี่เป็นรอย
ปลาดินได้แล้วนะดูกระเจียว
พอละพอละ ขอบคุณครับ
เป็นขาตั้งกล้องแบบหนีบมือ
เจ้า4,500
กล้องใหญ่ซูมใกล้ก็ได้อยู่มั้งใช่ไหม
เก่งตายมันไปเนี่ย เดิน ตรงนี้ เดินเข้าไกลไม่ได้
มันเป็นภูมิปัญญาครับ เพราะว่า
น่าจะกินข้าวกิน
สุกทั่วถึงกัน
อ๋อคือฝาหม้อ
เนี่ยเหมือนครับ ชาวบ้านเขาเรียกว่าอม คือมันสุกทั่วถึงกัน แล้วเราก็จะมาชูไก่ไหม
โอเค
มันเป็นผลงานของปอ
แห้งพอดีเลย วัดหินมาเรื่อยๆเก็บเทส ตรงนี้แล้วตรงนี้มันน้อยเดียว
มันนี่ก็ทำเองในคลิปเราขอบคุณ
มันนะ
พอได้นะแต่ว่ามัน กึ่ง
ยังไม่สำรวจจระเข้ไทยแต่ว่าจะกลายเป็นพศ
กินหมูข้าว
นี่มาเข้าอยู่นี่
เกลือ หมูเยอะเนาะเกลือที่เรา
อืม
หมูเยอะเนาะ
เดินมาก็ถ่าย นะเนี่ย
โอ้มันต้องเดินเร็ว เดินไม่ได้หยุดเลยอย่างนั้นนะ
นี่มันไม่มีไอเดียข้างๆมัน
ที่รถจอดเลยนะแล้วเราจะดูหินลับมีดในสมัยโบราณนะ
อืม
แล้วก็เราจะมาดู คลองน้ำเค็มที่มันมีแร่เกลือแล้วผลิตน้ำเค็มออกมา
ครับ
ใช่ไหมเป็นเหมือนลำธาร น้ำไหลตลอดปีใช่ไหมแล้วก็เราจะมาดูเกลือที่เป็นแผ่นใช่ไหมฮะตรงนั้นแล้วมาดูกระเบื้องเดินกระเบื้องที่มันเป็นวัดที่มันเป็น เครื่องปั้นดินเผา
อืม
ในสมัยก่อนตั้งแต่ก่อน ประวัติศาสตร์ที่ทาง กรมศิลปากรที่สุโขทัยที่6นะเขา บอกว่ามันก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ระยะทางกี่กิโลครับเนี่ยที่เราเดินมา
ระยะทางตั้งแต่รถจุดรถจอดจริงๆก็8 กิโลครับถึงถ้ำน้ำน้อยอ่ะ
อืม
บางคนก็เดิน10 กว่ากิโลเขาจะออกจากนี่ไป
ครับ
ก็ ชาวบ้านแถวนี้ก็ทำไร่ทำนาทำสวนอะไรกันอย่างนี้ครับ ทำการเกษตร เท่านี้เราเที่ยวมานี่เห็นธรรมชาติมันดีเนาะแล้วก็มันก็อีกอย่างหนึ่งก็การท่องเที่ยวมันก็ทำรายได้ให้แก่ ชาวบ้านด้วยมันเป็นอาชีพเสริมนะ
ของน้ำกินไม่เจอ
เราก็ไม่ได้หวังเต็มที่ว่าจะได้มีรายได้ตรงนี้แต่ว่ามันก็พอมีอาชีพเสริมชาวบ้านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมา
อืม
ทั้งในฤดูแล้งฤดูฝน
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ